อาจารย์ธุดงค์มาที่หลักกิโลนะครับ เดี๋ยวขอไปขอโชค กับอาจารย์ก่อน ว่าธุดงค์มาจะให้ตัวไหน
อาจารย์เดี๋ยว
อาจารย์มาให้เลขขอเลขอาจารย์หน่อย
ก็ที่ให้วังนั่นแหละ
โอ้หายบนหนึ่งอ่ะ
ของ
เขียนให้ผมหน่อยครับ อาจารย์
ของ
เขียนให้ผมหน่อยครับ อาจารย์
เขียนเอาเองโยม
ฮะ
578ตัวเดียว
ตัวไหนนะครับ อาจารย์578ตัวเดียวเลยบ่ครับ
โบ413
แล้วก็413โอ้นี่เอาเขียน
หมดแล้วหมดเดียว
ให้หน่อยครับ
สามนี่ มันออกจนจมูกปน
578แล้วก็ 413
จม ไปมา
อ๋อ
413เราต้องซื้อ13ตัวเต็ง
13 ตัว
41 ลองไว้43ลองไว้มันก็จบตัว
43ลองไว้41
มันมาธรรมชาติเลยแต่มา
41ตัวเต็งเลยบ่ครับ
บอ13ตัวเต็งแล้วก็กลับเอาเอง43
ฮะ
43
13ตัวเต็ง
13ตัวเต็ง นี่บ่ครับ
เคยให้หลายดอก
โอ้
บางคนได้ฮอนตะเก่ง
ได้อ๋อได้ห้องรถเก๋งเนอะ
หวยทีแรกมันซื้อถึงแสนสาม
4 578 413 4113แล้วก็43นี่บ่ครับ
บอกครั้งที่2 2,000 คูณ 2,000
ตัวนี้เลยบ่ครับอาจารย์อ๋อ
มันเนี่ยคือยายปี
ฮะ
คุณ
ทำยังไงได้ครับอาจารย์
มันมีโรงมันมีกูดังไงมีกูดังไงก็เอาเขาไปกองไว้
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอาไม้หูดเขายังกิน ที่เราเรื่องที่เราเป็น
อ๋อ
กับเจ็ดนะปีกับเจ็ด ไอ้จับกับเจ็ด อาตมาเห็นมีแค่นี้ก็มันจึงเป็นหาเงิน
อ๋อ
นะเคยหาเลยโต
อ๋อคือความฝันเอาตามความฝัน
บ่แม่นฝันเป็นนิมิต
เป็นนิมิตเอา
ห่วย
อ๋อ
ตอนนั้นก็สวดมนต์ไปก็มีคนฟ้อนใส่มันจะไปทำนองนั้นเลย
อ๋อครับ
ตอนมันออก804ตะปันบางทีช่วงให้ฟัง ทำกันที่คนจนเศร้าทำมันม่วนเห็นคน
อืม อ๋อ
มันจะไปทำนองนั้น
อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขมันบอก
ถ้าเห็นตัวเลขบ่ออก
บอก
ถ้าอย่างนี้ออก
แบบนี้อยู่ไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่กรรมการรับรอง
อยู่ไม่ได้ต้องออกอยู่ไม่ได้ต้องออก
บอกมันเคยเห็นได้ออกอันฉันนะ
เลขนี้ อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขเกิดคิดเขามันอยากได้ให้โพด
อ๋อครับ
คิดเขานึกหาได้งั้น
ถ้าเห็นตัวเลขถูกเลย
เป็นพระสายปฏิบัติครบสองฝันแล้ว
อืมครับ
วางนึงมันนอนมันอยู่ในแก้วสองประตู
ครับ
ไปที่บนถึงเนาะแถวเลย
อ๋อ
นอนที่เจาะประแดก
หนอน ครับอาจารย์
เอ๊ะมันก็แปลคือกันเอ๊ะอย่าง289มันก็มา92
อืม
อาจจะเดินทางไปโยมเด้อ
จะเดินทางต่อบ่ครับ
ทำใดก็นอนนั่นแหละ
อ๋อพระอาจารย์เดินธุดงค์มาแต่ไหนครับนี่
พูนมาจากจังหวัดเลยผม
มาจากเลย
นี่มาถึงเฮือน
ธุดงค์ผ่านหลักกิโลตรงนี้บ่อยบ่ครับ
บ่เคยมาจาก
ครั้งแรกบ่ครับ
จำ ก็มาก็ว่าจะไปนอน
อ๋อ
ไปมื้อนี้นอนนำวัดแต่คือเพราะว่าอย่าง อยากซักเสื้อผ้าเนี่ยอยากซักจีวร
อ๋อจะไปนอนในวัด ครับ
ก็คือว่ามันเหม็นแห้งจักมือแล้วจักคนนอน
ครับแถวนี้ก็มีวัดครับข้างหน้าเนี่ย
นอนขอพักอาศัยกับมื้ออื่นไปทางหน้าเลยบ่ต้องบิณฑบาตกินโยม
อ๋อเดินไปเรื่อยๆ ธุดงค์ผ่านหลักกิโล แวะมาบอกโชค
วันนั้น728บ่ได้ฝัน
แวะมาบอกโชค
มาก็บ่ได้มาบอกดอกว่าแต่ว่าโยมถามก็บอกแต่เฮาบ่บอกเขาดอก
578 แล้วก็ 413 4113 43
บางคนตอนนั้นมันถือ728เนาะ
ครับ
728มันถือเท่าใด 2,000 คูณ 2,000
2,000 คูณ 2,000
พอทีดังไปอยู่อุบลโทรมา677ได้ไปกู้ยังงามมันกล้าซื้อนะผู้สาวซ้ำคนหูจักกัน
ครับ ครับ อืม อืมครับอาจารย์
มีทรัพย์ของลูกตาของว่าวันโว้จะไปวานกันแม้มันเนาะ
จะธุดงค์ต่อบ่ครับทีนี้
ไปเรื่อยโยมผมมีไป
ไปเรื่อยสาธุสาธุ มีอาจารย์ธุดงค์ผ่านนะครับที่ศาลตะเซหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะธุดงค์ไปต่อนะครับธุดงค์ผ่านมาก็เลย ผมก็เลยขอโชคขอลาภนะครับกับ อาจารย์นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ ก็ธุดงค์ผ่านนี่เนาะอ่ะสาธุครับอาจารย์ สาธุสาธุ
เขียนเอาผู้ใดมีปากกาบ้านู่นน่ะ
นี่ ปากกาเขียนเอาพระธุดงค์ให้บนหนึ่งนี่พระธุดงค์นี่ผ่าน ศาลตะเซ
บ่มีปากกา
นี่ เขียนให้เขียนให้อย่าเขียนใส่มือเขียนใส่กระดาษ
เขียนอะไรเห็น
เขียนใส่หน้าผากเขียนใส่กระดาษไหม นี่กระดาษบ่
ไปแล้วให้วังนึง
เดี๋ยวให้อาจารย์โกยเขียนให้
เราแวะมาให้โชค
ไม่โซ่
แวะแมนเราแวะมาให้โซก
แวะมาให้โชคผ่านมาเฉยๆ
ไปยังมาพอดี
เราไม่ได้มาขอเลขหลักกิโลแต่เดินธุดงค์ผ่าน
แมน
โดนธุดงค์ผ่านครับ
มา ดงผ่านมา
ไปลงน้ำเนี่ย
ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังจะเขียนให้
เขียน
จานโกยกำลังจะแจกอยู่นี่
อาจารย์โกยจะแจกจะเขียนให้มาแต่ไสนี่
แจกให้
มาแต่ทำบุญ งานศพพี่น้องโอ้ที่จุดกระโพงบนนึงนี่บ่
แล้วให้วังนึงก่อน
สังฆาบ่อ๋อ
ยังไปพอพอดี
อ๋อครับนี่5
จ้า
78
7 8
แล้วกับ 413
กับ จ้า
413
อะไรอีก
แล้วก็
1
14
4
แล้วก็13
1 3
นี่เราให้ซ้ำนี่แหละเอาไปแบ่งกัน
แล้วก็ แบ่งกันแบ่งกันแบ่ง
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันโชคนำกัน
กัน เอาโชคนำกันมันจะรวยต้อนรับวันตรุษจีน เรียกออกวันตรุษจีนในงวดนี่ นี่ พระธุดงค์ผ่านบนหนึ่งพระธุดงค์พระธุดงค์เด้อมาจากจังหวัดเลย
จ้า จ้า
ครับโชคดีโชคดีสาธุสาธุสาธุนะครับนะครับ โชคดีเด้อ
แทนที่จะมาขอเลขกับลุงตาเซ่แต่พระอาจารย์ธุดงค์ให้เลข
ขอให้รวยรวยทุกคนรวยทุกคน รวยทุกคน ครับ
จะมาขอบารมีจากตาเซ่แต่พระธุดงค์เดินมาให้แทน
พระธุดงค์เดินมาให้แทนเมื่อกี้ ตา นะครับคุณผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่นี้พระธุดงค์ เดินผ่านแล้วก็ให้โชค ให้โชคใหญ่ ก็นั้นผมลืมขอโชคกับพระธุดงค์หน่อย
ดูกับของอาจารย์โกยเขียนให้
อันนี้ดูของอาจารย์โกยเขียนให้นะครับ
เพราะว่า ได้
นี่นะครับ แคปไว้เลย
578
578
413
413
14
14
กับ13เท่านี้แหละครับ
กับ 13ไหแค่นี้ไหบ่หลายครับ
ครับให้แล้วท่านก็นิมนต์เดินไปเรื่อยๆ
ท่านแล้วก็เดินไปเลย ได้เอาโศกกับพระธุดงค์บ่บนหนึ่ง
โอ้ข้าแต่ไหวตรงนี้
ข้าแต่ไหวนี่เด้
ข้าแต่ไหวข้าแต่ไหวโอ้
นี่ ให้อาจารย์กล้วยเขียนให้ก็ได้
เขียนให้แน่จ้ะ
ข้าแต่ไหวเพิ่นบนหนึ่งเพิ่นลายเพิ่น
ข้าแต่ไหวข้า
โอ้
ผ่าน
แต่ไห
กำลังตั้งใจ
อ๋อ
ว
เนาะ
มาจากนี่ก็
ตั้งใจ
ตั้งใจ
มาจากบุรีรัมย์
จะมาขอเลขกับศาลตาเซกับศาลตาจันแต่บังเอิญพระธุดงค์นิมนต์ผ่านมาพอดี
จ้า จ้า จ้า
ครับ
ท่านก็เลยบอกเลขแทนตาจันกับตาเซ
จ้า
ก็ถือว่าเป็นโชคของ
จ้า
โยมที่ได้พบแหละ
จ้า
เดี๋ยวอาจารย์โกยจัดการให้ไม่ยาก
นี่เห็นก็ YouTube เลยอยากมาแรง
ครับ
มา
เดี๋ยวให้อาจารย์โกยเขียนให้
ครับ
อยากมาเรียงได้เห็นแล้วทีนี้
เห็นแล้ว
เห็นได้โชคได้ลาภ
แม่อยู่ที่ไหนครับแม่
ได้โชคแล้ว
อยู่เมืองบุรีรัมย์จ้ะ
อยู่ในตัวเมือง
บุรีรัมย์
ขับรถ
บุรีรัมย์
ขับรถอ้อมเกือบ200 โล
โอ
เกือบ200 โล
้
อ้อมไปทางอะไร
อยากเจอของดีก็ต้องลำบากหน่อย
อ๋อ ทีนี้จำทางได้แล้วเนาะ
ค่ะ
จำทางได้แล้ว
ตอนนี้มาสะดวกแล้ว
มาสะดวกแล้ว
ตอนมาแก้บนเนี่ยมาง่าย
รู้แล้ว ตอนมาขอผลจะให้มายากๆหน่อย ผลว่าถ้าคนใจท้อเรามาไม่ถึงหรอก
เกือบไม่ถึงพี่สะใภ้บอกว่ากลับเธอไปอีกตั้ง40 กว่าโลอะ
<laughs>
จะอะไร อำเภอทางโน้น พนมอะไร
พนมดงรักวะ
อำเภอพนมสนม
สนม
โอ้สนม
อ๋อสนมนี่อยู่ติดนี่เอง
นี่ใกล้ๆนี่ครับ
จ้ะถามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ขามาเรื่อยๆก็หอดเลย
จ้ะ
ที่กลับนี่ตรงอย่างเดียวเลยเด้อนี่เด้อ
ไปสีขอครับ
อ๋อ
นี่เขาสีขอเขาสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์เลย
อำเภอศรีขอรภูมิ
อ๋อ
นี่ครับ16เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่สุรินทร์50 กิโลนี่ จากนี้ไปสุรินทร์50 โล
จ้ะ
ตรงอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ครับ
อันนี้จุดธูปเลขบ่ขึ้นสับ
ฮะ
บ่ขึ้น
บ่คืนเพิ่นจะให้น้ำพระธุดงค์นี่มั้ง
เขาต้อง สงสัยว่าตะเซว่าเอากับพระธุดงค์อันเดียวกันมะ
ก็เอาพระธุดงค์อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ไม่ได้เลขเลย
ไม่ได้เลขเลย
เอออ้าวไม่ได้ตัวนั้นเอาเลขพระธุดงค์ไป
เอาเลข
ตะเซเราว่าได้พระธุดงค์ว่าได้
ครับ
อืม
<laughs>
<laughs> อ่ะขอให้โชคดีเด้อกลับไป
โอ้ยเนาะ
เสด็จกลับมาอีกเสด็จกลับมาอีก
เนาะลูกอยากมาอีกเด้อ
อยากมาอีกแล้วตาเซ่แล้วก็ให้มาอีกแล้วแล้วดลบันดาลให้มาอีกแล้ว
กลับมาอีก
ครับสาธุ
มา
อยากมา
เดิน
สาธุ
ไหว้
มาหาโชคแต่ได้โชคจากพระ
อืม
นะเอา ดีเหมือนกันเลย
ครับ
ธูปของเราไม่มีเลข
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาโชคจากพระ
พระธุดงค์ให้เลยแทน
ธุดงค์ให้แล้วอาจารย์ธุดงค์มาที่หลักกิโลนะครับเดี๋ยวขอไปขอโชค กับอาจารย์ก่อน ว่าธุดงค์มาจะให้ตัวไหน
อาจารย์เดี๋ยว
อาจารย์มาให้เลขขอเลขอาจารย์หน่อย
ก็ที่ให้วังนี่ไง
โอ้หายบนหนึ่งอ่ะ
นี่ของ
เขียนให้ผมหน่อยครับอาจารย์
คนสุรินทร์ ของคนสุรินทร์ทีวี
เขี ยนให้ผมหน่อยครับ อาจารย์
เขียนเอาเองโยม
ฮะ
578ตัวเดียว
ตัวไหนนะครับอาจารย์578ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัว413
แล้วก็413โอ้นี่เอาเขียนให้หน่อยครับ
หมดแล้วหมด ยานี่ มันออกจนจะมูปน
578แล้วก็ 413
จม อันมา
อ๋อ
413มันต้องซื้อ13ตัวเต็ง
13 ตัว
41 ลองไว้43ลองไว้มันก็จบตัว
43ลองไว้41
มันมาธรรมชาติเลยครับ
41ตัวเต็งเลยบ่ครับ
บอ13ตัวเต็ง
ฮะ
ก็กลับเอาเอง43
43
13ตัวเต็ง
13ตัวเต็ง นี่บ่ครับ
เคยให้หลายดอก
โอ้
บางคนได้หนตัวเก่ง
ได้อ๋อได้ห้องรถเก๋งเนาะ
หวยทีแรกมันชื่อถึกแสนสาม
4 5 7 8 4 1 3 4 1 1 3แล้วก็43นี่บ่ครับ
บอกครั้งที่ 2,000 คูณ 2,000
ตัวนี้เลยบ่ครับ
นะเคยหาเลยโต
อ๋อคือความฝันเอาตามความฝัน
บ่แม่นฝันเป็นนิมิต
เป็นนิมิตเอา
หวย
อ๋อ
ตอนนั้นก็สวดมนต์ไปก็มีคนฟ้อนใส่มันจะไปทำนองนั้น
อ๋อครับ
ตอนนั้นออกแต่04แต่ปันบางทีช่วงให้ฟัง ทำกันที่คนจนเศร้าทำมันม้วนเห็นคน
อืม อ๋อ
มันจะไปทำนองนั้น
อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขมันบอก
ถ้าเห็นตัวเลขบ่ออก
บอก
ถ้าอย่างนี้ออก
แบบนี้อยู่ไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่กรรมการรับรอง
อยู่ไม่ได้ต้องออกอยู่ไม่ได้ต้องออก
บอกมันเคยเห็นได้ออกอันฉันนะ
เลขนี้ อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขเกิดคิดเขามันอยากได้ให้โพด
อ๋อครับ
คิดเขานึกหาได้งั้น
ถ้าเห็นตัวเลขถูกเลย
เป็นพระสายปฏิบัติครบสองฝันได้
อืมครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ